สดีค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะกับ Le Meridien Chiangmai นะคะ อยู่ที่ไนท์บาซ่านั่นเองนะคะ ก็ทริปนี้เราจะนอนกันที่ Le Meridien Chiangmai เนี่ย3คืนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะว่าห้องพักเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็กำลังดำเนินการเช็คอินอยู่นะคะ โดยน้องฝ้ายนะคะ แล้วก็มีอุ้ยมาช่วยดูแลให้ด้วยนะคะ ก็ที่โรงแรมก็เสิร์ฟเราด้วย Welcome Drink นะคะ อย่างที่เห็นในภาพเลย แล้วก็พร้อมกับอธิบายว่าการเช็คอินสิทธิ์ที่เราได้รับมีอะไรบ้างนะคะ มีส่วนลดอะไรบ้างที่เราได้รับจากกับสิทธิ์ที่ได้จองมานะคะ ห้องพักก็คือมี complimentary ต่างๆนะคะ แล้วก็เราได้รับส่วนลดด้วยนะคะของการใช้สิทธิ์ของเราเที่ยวด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นภาพของบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ สวยงามมากค่ะ
เราเช็คอินแล้วเรียบร้อย แต่จะบอกว่านั่งคือตอนนี้รายละเอียดเยอะมากนะคะ นี่เป็น ต้องบอกว่าพี่ชายพี่เจ อัปเกรดให้นะคะ แล้วก็นี่คือสถานที่ที่เราเช็คอินเราเที่ยวด้วยกันแล้ว เราจะต้องไปใช้เงินที่นี่นะคะ ใช้ที่โรงแรมก็ได้นะคะไปที่ห้องกันค่ะ
ก็จากล็อบบี้นะคะ เดี๋ยวน้องบีมจะพาเราขึ้นไปที่ห้องข้างบนนะคะว่า ห้องของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะ ระหว่างทางนะคะจากลิฟต์ก็ต้องใช้คีย์การ์ดในการ access นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ห้องพักค่ะ
ปกติก็ต้องรถติด ใช่ไหมแต่ว่า2 ทุ่มแน่นอน นี่คือรถโล่งเลยอะ
พี่เจกับพี่น็อตคะเรามี Facility นะคะ ชั้น 4 จะมีสปาสระว่ายน้ำ แล้วก็ฟิตเนส ฟิตเนสเราเปิด 24 ชั่วโมง แต่ว่าเราจะใช้คีย์การ์ดตัวเนี้ยนะคะ เป็นการเปิดประตูเข้าไป ส่วนสระว่ายน้ำเปิด 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะ เป็นวิวดอยสุเทพว่ายน้ำไปก็จะเห็นดอยสุเทพไป ชั้น 16แล้วค่ะ เชิญค่ะ ห้องอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องพักของเราค่ะ ถึงแล้วค่ะ ห้องใหญ่โตสวยงามมากค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่เรียกว่า Type Executive Suite นะคะ One Bedroom เนาะ มีขนาด 76 ตารางเมตรนะคะ ก็จะมีห้องนั่งเล่น 1 ห้องนะคะ นี่เป็น Amenity ที่พี่ชายพี่เจหรือพี่นุกเป็นคนจัดการไว้ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องที่นอนนะคะ ก็จะมีการปริ้นรูปของเรามา แล้วก็มีจัดตกแต่งเตียงไว้อย่างสวยงามทีเดียวค่ะ น้องตุ๊กตาตัวนี้ชื่อว่า Le Meridien นะคะ มีการ์ดน่ารักน่ารักจากทีมด้วยนะคะ ก็จะเป็นจาก อันนี้เป็นจาก Front Office Team นะคะ แล้วก็มีสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่ามีรูปถ่ายของ Knot แล้วก็คุณจูสด้วยนะคะ ตกแต่งไว้ในห้องนะคะ ก็คือพี่นุ๊กเป็นคนจัดการเตรียมไว้ให้เช่นกันค่ะ และที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะคะ ก็คือที่กระจกค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ที่กระจกนะคะ น้องมดแล้วก็น้องผึ้งเป็นคนวาดรูปโคมไว้ให้นะคะ ก็เป็นเทศกาลลอยโคมของเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน Le Meridien Chiangmai พี่นุ๊ก อุ้ย แล้วก็น้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การต้อนรับ Knot และคุณจูสเป็นอย่างดีค่ะ อันนี้เป็นรูปคุณจูสอุ้มอินดี้นะคะ แล้วก็มีการ์ดน่ารักน่ารักจากพี่นุ๊กค่ะสำหรับห้องพักก็ของเราก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาไปเที่ยวด้วยกันต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ